โรงเรียนบางชวดอนุสรณ์เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานี เขต 1 ก่อตั้งเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2517 ตั้งอยู่หมู่ 10 ตำบลคลองห้า อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 719 คน มุ่งจัดการศึกษาเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง และพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนบางชวดอนุสรณ์จัดการศึกษาได้ตามคุณภาพมาตรฐาน สานต่อความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำศาสตร์พระราชาพัฒนาผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ 21 อัตลักษณ์ รักสะอาด มารยาทงาม เอกลักษณ์ สืบสานวัฒนธรรมความเป็นไทย โรงเรียนบางชวดอนุสรณ์ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การบริหารงาน นายกิติศักดิ์ ธรปราบ รองผู้อำนวยการ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน
การประเมินสัมฤทธิ์ผล การปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษาเป็นระยะเวลา 1 ปี ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ตามข้อตกลง องค์ประกอบ ตัวชี้วัด ดังต่อไปนี้ 1. การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ วางแผน ตรวจสอบทบทวน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรประสานงานวิชาการ และนำหลักสูตรไปใช้ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะ และการเรียนรู้เต็มศักยภาพ 1.2 ปฏิบัติการสอน พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และมีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบันและอนาคต 1.3 ส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสร้างนวัตกรรมได้ 1.4 นิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน สร้างและสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ 1.5 ศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์ และวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีการร่วมทำวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาด้านการอ่านเขียนกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานี เขต 2 ร่วมพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ ความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานี เขต 1 ร่วมกับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พว เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของคุณครู ในสถานศึกษา 1.6 จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มอบหมายผู้รับผิดชอบร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อสื่อสาร สร้างความเข้าใจแนวทางการดำเนินงานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และประกันคุณภาพภายนอก เพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง 2. การบริหารจัดสถานศึกษาสำหรับตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา 2.1 บังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรในสถานศึกษา และบริหารกิจการของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบและข้อบังคับ 2.2 บริหารงานบุคคล บริหารงบประมาณและบริหารทั่วไปของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ นโยบายและเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริม สนับสนุนแก่ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษา ในการปฏิบัติตามกฎระเบียบและข้อบังคับของสถานศึกษา 2.3 ส่งเสริมและพัฒนาครู และบุคลากรทางการศึกษาให้มีสมรรถนะเต็มศักยภาพ คุณครูเข้ารับการอบรมหลักสูตรกลยุทธ์การเขียนหนังสือราชการ อบรมปฏิบัติการใช้ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล Book Content Center และอบรมโครงการพัฒนา coding พัฒนาคุณภาพชีวิต 2.4 บริหารกิจการผู้เรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี การแข่งขันกรีฑานักเรียนของกลุ่มเครือข่ายที่ 5 กิจกรรมวันลอยกระทง กิจกรรมวันคริสต์มาส และกิจกรรมวันเด็กให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 2.5 จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ ครูเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% จัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน 3. การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 ร่วมประชุมวางแผนกำหนดนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นหลักฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน 3.2 นำนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาไปปฏิบัติ ส่งเสริม สนับสนุน กำกับ และติดตาม ให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนด 3.3 จัดทำนวัตกรรม สืบสานศาสตร์พระราชา ด้วยรูปแบบ B-Smile Model สู่สถานศึกษาพอเพียง ตามกระบวนการ G-Pass 5 Steps นวัตกรรมหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice การเสริมสร้างความรู้คู่คุณธรรม สู่สถานศึกษาสีขาว ด้วยรูปแบบ Smile Model เพื่อพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต 3.4 สร้างการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน 4. การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม การดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 4.2 จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น 5. การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น 5.2 มีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และการจัดการศึกษา 5.3 นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน 5.4 สร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ